ตามไปเบิ่ง
สนใจ ถือว่าน่าสนใจอีกฟาร์มหนึ่งนะครับผม สำหรับการเลี้ยงแกะนะครับผม สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ดูท้องทุ่งเขียวขจีเลย ที่นี่ทำนาเป็นอาชีพหลัก หลายท่านบางทีก็มาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผม โอ้ เหมาะ เหมาะมาก
ชอบแบบนั้นนะ ชอบ
ๆ นี่สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับ แกะ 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 วันนี้เราพาเพื่อนๆ มาชมกันนะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจ อยากจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับผม นี่
เอาลูกแกะออกพอดีไง
ที่นี่เขามีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่นะครับผม แล้วก็ขุดคลองรอบเลย ปล่อยปลา ข้างในก็ให้แกะกินหญ้า แล้วแกะมันจะไม่ข้ามน้ำนะครับ ไม่โดดข้ามน้ำ ไม่ต้องทำรั้วรอบเลย ไม่ต้องทำรั้วรอบ ทำเฉพาะทางขึ้นโรงเรือนนะครับ โอ้โห นี่นี่นี่ แจ๋วเลย สวยๆ เลยนะครับ บรรยากาศดีๆ ก็ดูแกะไปดูแนวทางสำหรับท่านสนใจอยากจะเลี้ยงนะ นี่ประมาณเนี้ย กินหญ้าตามธรรมชาตินะ หญ้านี่ไม่ได้ปลูกเลยนะ หญ้านี่ทางฟาร์มเขาไม่ได้ปลูกเลย ข้างๆ ก็เป็นทุ่งนานะครับ ข้างๆ ก็เป็นทุ่งนา หญ้านี่ขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ใช่หญ้าปลูกนะครับ แกะกินดี
มีกี่ตัวทั้งหมดเนี่ย
เดินกินตลอดทั้งปี ก็เลี้ยงมาเป็นปีๆ เลี้ยงอยู่ที่เดิมนี่แหละนะ ยังไงก็ไม่หมด แล้วน้ำมันก็ไม่ลงนะ แล้วเวลาหิวน้ำบางทีก็กินน้ำไม่ได้ เพราะว่าฝั่งข้างๆ เนี่ยมันจะเป็นคันใหญ่ น้ำนาเพื่อนข้างๆ ไม่สามารถไหลเข้ามาได้ในพื้นที่นะ ก็ถือว่าปลอดสารเคมี ขุดคลองขึ้นมา ยกขึ้นมาทำคลองนะครับผม เป็นคันกั้น รถวิ่งได้นะ รถวิ่งได้เลย เนี่ยเหมาะมากๆ แล้วพื้นที่ไม่ต้องถม พื้นที่ลุ่ม แต่เวลาไม่ได้ทำนา น้ำก็ไม่ขังนะครับ โอ้ เหมาะ เหมาะมากๆ
เขาซื้อยังไงอะ
มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ แต่มีน้อยกว่านี้ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ การเลี้ยงแกะสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยง ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ เนี่ย โอ้ ดีจริงๆ ที่นี่มีเป็นร้อยนะครับ ดูแล้วในสายตามีเป็นร้อยนะครับ อ๋อ พาเพื่อนๆ มาชมเป็นแนวทางนะ ผมว่าเหมาะเลย เห็นสวยดี แล้วก็เป็นอีกฟาร์มที่น่าสนใจในการเลี้ยง ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเพื่อนๆ ได้ชม เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจก็แล้วกันนะครับ นี่ ก็ไม่ไปไกลนะ เพราะว่าแกะนี่จะเป็นสัตว์สังคม ยืนกินเป็นกลุ่มเลยนะครับ ยืนกินเป็นกลุ่มเลย ไม่ออกนอกเขตละ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมนะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมนะ หน่อยตามไปเบิ่งนะครับผมนะ นี่เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจเลยละ อาชีพสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับ โอ้โห เหมาะจริงๆเลย ได้วิวด้วย ได้วิวด้วย เย็นๆ บรรยากาศเย็นๆเลยครับ ปล่อยตั้งแต่บ่ายโมงยัน 5 โมงเย็นสบายๆครับ ฝนไม่ตกนะครับ ท้องทุ่งเขียวขจีในช่วงฤดูฝนนะครับ ที่นี่หน้าแล้งเขาก็จะเอาน้ำตามคันนี่แหละ ขึ้นรดหญ้านะ ก็จะเขียวอย่างนี้ตลอดปีนะครับ อ่ะ
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง